แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับแฟนผี วันนี้ข่าวเดือดสุดๆ เอ็มเบอโมยืนยันชัดอยากซบแมนยู แต่เบรนท์ฟอร์ดยังขัดใจ ขณะเดียวกัน ปีศาจแดงหันเป้าใหม่ สนใจเอ็นเมชาจากดอร์ทมุนด์คลิปนี้มีคำตอบครบ จัดให้แบบเต็มๆ ห้ามพลาด สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านอีกครั้งครับ วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงจากวงการพรีเมียร์ลีกที่กำลังเป็นที่จับตามองในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ 2025 นี้ เกี่ยวกับไบรอัน เอ็มเบอโมกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของเบรนท์ฟอร์ดที่ออกมาประกาศชัดเจนว่า หากต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เป้าหมายของเขามีเพียงทีมเดียว นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เส้นทางสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่อเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่ 2 ของปีศาจแดงไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร มาดูรายละเอียดล่าสุดกันหน่อยครับ ไบรอัน เอ็มเบอโมวัย 25 ปี กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว เขาซัดไปถึง 20 ประตู และทำ 8 แอสซิสต์จาก 38 นัดในลีก ช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดจบอันดับท็อป 10 ได้อย่างน่าประทับใจ สถิติสุดยอดขนาดนี้ทำให้เขาไม่ใช่แค่เป้าหมายของแมนยูเท่านั้น แต่ยังมีทีมใหญ่อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอล และนิวคาสเซิลที่จับตามองเขาอยู่ แต่ล่าสุด เอ็มเบอโมได้ตัดสินใจชัดเจนแล้วว่า หากต้องย้ายทีม เขาจะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้แฟนๆ ปีศาจแดงเริ่มฝันถึงแนวรุกชุดใหม่ ที่อาจมีเอ็มเบอโมผนึกกำลังกับมาเตอุสกุนยาที่เพิ่งย้ายมาจากวูดแฮมตันด้วยค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ ถึงแม้ว่าเอ็มเบอโมจะแสดงความต้องการชัดเจน แต่การเจรจาระหว่างแมนยูและเบรนท์ฟอร์ดกลับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวัง ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอแรกไปที่ 45 ล้านปอนด์บวกโบนัส 10 ล้านปอนด์แต่เบรนท์ฟอร์ดส่ายหัวทันที ต่อมาแมนยูเพิ่มข้อเสนอเป็น 55 ล้านปอนด์บวกโบนัส 7.5 ล้านปอนด์แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะโน้มน้าวทีมผึ้งพิฆาตให้ยอมปล่อยตัวดาวยิงคนสำคัญ ตามรายงานจาก BBC เบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าตัวที่สูงกว่าดีลของมาเตอุสกุนยาซึ่งอยู่ที่ราว 62.5 ล้านปอนด์ โดยอาจจะต้องแตะระดับ 65 ล้านปอนด์รวมโบนัส เพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเอ็มเบอโมจะเหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงปี 2026 และมีออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี แต่ทีมผึ้งพิฆาตก็รู้ดีว่าการเสียกองหน้าตัวเก่งในช่วงเวลานี้อาจส่งผลกระทบต่อทีมอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาเพิ่งเสียโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมคนเก่งกับสเปอร์สไปแล้ว ที่น่าสนใจคือท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งมีโทมัสแฟรงค์อดีตนายใหญ่ของเบรนท์ฟอร์ดคุมทีมอยู่ ดูเหมือนจะถอนตัวจากการล่าตัวเอ็มเบอโมแล้ว หลังจากที่นักเตะยืนยันว่าเขาต้องการไปแมนยูเท่านั้น แม้ว่าสเปอร์สจะเคยยื่นข้อเสนอถึง 70 ล้านปอนด์รวมโบนัส แต่ความชัดเจนของเอ็มเบอโมทำให้เขาต้องมองหาเป้าหมายอื่น เช่น เอเบเรชีเอเซจากคริสตัลพาเลสสำหรับแมนยูข่าวดีคือ พวกเขาไม่จำเป็นต้องขายนักเตะเพื่อระดมทุนสำหรับดีลนี้ ทีมปีศาจแดงมีงบประมาณเพียงพอ และตั้งใจจะปิดดีลให้อยู่ในกรอบราคาตลาด เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายเกินมูลค่าที่เคยเป็นปัญหาในอดีต การเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดยังคงดำเนินต่อไป โดยแมนยูหวังจะหาข้อตกลงที่ลงตัวก่อนเริ่มช่วงปรีซีซั่นในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ ถ้าดีลนี้สำเร็จ เอ็มเบอโมจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแนวรุกของรูเบน อาโมริม ผู้จัดการทีมแมนยู ที่กำลังมองหานักเตะที่สามารถเพิ่มความเฉียบคมในเกมรุก หลังจากที่ทีมจบอันดับ 15 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว และพลาดตะยุโรป นอกจากความสามารถในการทำประตูและแอสซิสต์ เอ็มเบอโมยังเป็นนักเตะที่ทำงานหนัก วิ่งเยอะ และมีสปิริตที่เหมาะกับสไตล์การเล่นที่อาโมริมต้องการ อย่างไรก็ตาม เอ็มเบอโมจะต้องเผชิญความท้าทายในการปรับตัวกับแรงกดดันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด รวมถึงการแข่งขันในตำแหน่งกับนักเตะอย่างอเลฮานโดร กานาโช และอามาด ดีอัลโล แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ และความมุ่งมั่นที่เขาแสดงออกมา แฟนๆ ปีศาจแดงคงหวังว่าเขาจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ และนี่คือประเด็นคำถามที่อยากให้ทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ คุณคิดว่าไบรอัน เอ็มเบอโมจะเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ ด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง 65 ล้านปอนด์ เขาจะสามารถยกระดับแนวรุกของทีมได้มากแค่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ
ไปที่ข่าวต่อไปกันเลย เป็นเรื่องความสนใจในตัวนักเตะชาวเยอรมันของทีม เมื่อตามรายงานจากคริสเตียนฟอลค์นักข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนังชาวเยอรมัน ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจคว้าตัวเฟลิกซ์ เอ็นเมชา มิดฟิลด์ตัวเก่งวัย 24 ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางนี้จะไม่ง่ายเลย เพราะเสือเหลืองไม่มีแผนปล่อยดาวเตะรายนี้ออกจากทีม แล้วเฟลิกซ์ เอ็นเมชาคือใคร สำหรับแฟนบอลที่อาจจะยังไม่คุ้นชื่อเฟลิกซ์ เอ็นเมชา ทางเราจะชี้แจงว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ชาวเยอรมันที่เติบโตในอังกฤษ และเคยเป็นเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับตลอดกาลของแมนยู ด้วยวัยเพียง 24 ปี เขาตัดสินใจย้ายออกจากทีมเรือใบสีฟ้าไปยังโวล์ฟสบวก ก่อนที่จะย้ายไปยังสโมสรดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2023 และกลายเป็นกำลังหลักของทีมทันที ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง ดุดัน และครบเครื่องทั้งรุกและรับ เอ็นเมชาลงสนามให้ดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 68 นัด ทำได้ 8 ประตูและ 5 แอสซิสต์ตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่น่าจับตามองของบุนเดสลีกาเลยทีเดียว จากรายงานของคริสเตียนฟอกที่พูดกับ Caught Offside บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเอ็นเมชาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สามารถยกระดับแดนกลางของทีมได้ ด้วยความที่เขาเติบโตในอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว และรู้จักวัฒนธรรมของพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี จากการเป็นอดีตเด็กปั้นของแมนซิตี้ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับปีศาจแดง ที่กำลังมองหานักเตะที่ปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็ว นอกจากนี้ความอเนกประสงค์ในตำแหน่งกองหน้าของเอ็นเมชาไม่ว่าจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ หรือตัวรุก ก็ทำให้เขาเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับแผนการของรูเบนอาโมริม อย่างไรก็ตาม การจะคว้าตัวเอ็นเมชามาร่วมทีมไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะดอร์ทมุนด์ยืนกรานชัดเจนว่า พวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยนักเตะคนนี้ออกไป ไม่ว่าจะด้วยข้อเสนอใด ๆ ก็ตาม เสือเหลืองมองว่าเอ็นเมชาเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง และด้วยอายุที่ยังน้อย เขายังมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกไกล การที่ดอร์ทมุนด์เพิ่งเสียแข้งตัวหลักไปหลายคนในช่วงที่ผ่านมาทำให้พวกเขายิ่งต้องปกป้องนักเตะคนสำคัญอย่างเอ็นเมชาไว้ให้ได้ คำถามใหญ่ตอนนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าล่าตัวเฟลิกซ์ เอ็นเมชาต่อไปหรือไม่ หรือจะหันไปมองเป้าหมายอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยสถานการณ์ที่ดอร์ทมุนด์ไม่ยอมปล่อยง่ายๆ อาจจะทำให้ปีศาจแดงต้องยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ หรืออาจต้องโน้มน้าวใจตัวนักเตะให้แสดงความต้องการย้ายทีม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเอ็นเมชาดูเหมือนจะมีความสุขดีกับชีวิตในเยอรมนี บ้านเกิดของตนเองมากกว่าที่ย้ายมาผจญภัยในอังกฤษ สมัยที่ยังเป็นเด็กปั้นของสโมสรแมนซิตี้อีกแล้ว ก่อนจากการสำหรับข่าวนี้อยากชวนแฟนบอลทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน คุณคิดว่าเฟลิกซ์ เอ็นเมชาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่เหมาะสมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมควรไปโฟกัสที่เป้าหมายอื่น คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย มาที่กระแสข่าวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของทีม ที่จะทำให้แฟน ๆ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลุกขึ้นมาจับตา อดีตกองหลังระดับตำนานของสโมสร อย่างแกรี่ พาลิสเตอร์ ออกโรงเชียร์ให้ทีมเก่า ต้องรีบคว้าตัวเอมิเลียโน มาติเนส ผู้รักษาประตูจอมหนึบจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพให้ได้ หากมีโอกาสในตลาดนักเตะครั้งหน้า
สถานการณ์ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงนี้กำลังร้อนระอุ โดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตู องเดรโอนาน่านายด่านที่ย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาล กลับเจอวิกฤตฟอร์มหลุด ทำผิดพลาดบ่อยครั้ง จนถูกแฟนบอลและสื่อวิจารณ์อย่างหนัก แม้ว่าจะมีช่วงที่โชว์ฟอร์มได้ดีบ้างในฤดูกาลที่แล้ว แต่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ก็ทำให้แฟนๆ เริ่มหมดความอดทน และนี่คือจุดที่ชื่อของเอมิเลียโน มาร์ติเนสถูกพูดถึงอย่างจริงจัง ในฐานะตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับแมนยู แกลรี่ พาลิสเตอร์ อดีตกองหลังแมนยูที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 4 สมัย ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมโทรถึงความเหมาะสมของมาร์ติเนสว่า เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมทั้งในแง่ความสามารถและบุคลิก เขามีคาแรคเตอร์ที่แข็งแกร่ง กล้าหาญและมีทุกสิ่งที่คุณต้องการจากนายทวารในพรีเมียร์ลีก คำพูดนี้ไม่ใช่แค่ยกยอ เพราะมาร์ติเนสได้พิสูจน์ตัวเองแล้วทั้งในระดับสโมสรกับแอสตันวิลล่าและในนามทีมชาติอาร์เจนตินาที่เขาคว้าแชมป์โคปาอเมริกา และฟุตบอลโลก 2022 มาครอง มาร์ติเนสไม่ใช่แค่นายทวารที่เซฟเก่ง แต่ยังเป็นผู้นำสูง สามารถควบคุมเกมรับ และสร้างความมั่นใจให้แนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม การเซฟจุดโทษอันยอดเยี่ยมของเขาในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ และความสามารถในการออกบอลจากแดนหลังทำให้เขาเป็นที่หมายปองของหลายสโมสร แต่สำหรับพัลลิสเตอร์แล้ว มาร์ติเนสคือคำตอบที่แมนยูต้องไม่พลาด พัลลิสเตอร์ยังกล่าวต่อว่า ถ้าคุณมีโอกาสได้ตัวเขา คุณไม่ต้องคิดเยอะเลย คำพูดนี้สะท้อนถึงความมั่นใจว่ามาร์ติเนสจะเป็นการยกระดับตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูได้ทันที แต่คำถามคือแมนยูจะกล้าทุ่มเงินคว้าตัวนายทวารวัย 33 ปีรายนี้จากแอสตันวิลล่าหรือไม่ และมาร์ติเนสจะพร้อมย้ายมาสู่ความกดดันมหาศาลในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าวิลล่าก็กำลังไปได้สวยในพรีเมียร์ลีก และมาร์ติเนสเองก็เป็นกำลังสำคัญของทีม สถานการณ์ของโอนาน่ายังคงเป็นประเด็นร้อน แม้ว่าเขาจะมีศักยภาพ แต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้แฟนบอลเริ่มเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง การมาของมาร์ติเนสอาจเป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้นและยาว เพราะด้วยประสบการณ์และความนิ่งของเขาจะช่วยให้แนวรับของแมนยูแข็งแกร่งขึ้นทันที แต่ในทางกลับกัน การให้โอกาสโอนาน่าต่อไป ก็อาจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในอนาคต หากเขาคืนฟอร์มเก่งได้ ถึงตรงนี้ขอชวนแฟนบอลทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็น คุณคิดว่าแมนยูควรทุ่มคว้าเอมิเลียโน มาร์ติเนสมาเป็นนายทวารคนใหม่ หรือควรให้โอกาสองเดรโอนาน่าพิสูจน์ตัวเองต่อไป คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแมนยูสไตล์ของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลสุดมันแบบนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ